เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผม ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับ map เอ่อเป็นแบบว่าเป็นเหมือนฐานลับนะครับผมซึ่งอ่า map นี้นะครับผมอยู่ในเวอร์ชันอ่าคือเขาสร้างในเวอร์ชันอ่า ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่สิบหก เอ นะครับก็เป็น snapshot นะครับซึ่งคือมันเป็นแบบเวอร์ชันที่เขาใช้สร้างนะครับคือแบบผมลองใช้เวอร์ชันอื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันแบบบางอย่างมันหายไปนะครับผมก็เลยต้องใช้เวอร์ชันนี้ครับผมซึ่งเอ่อตอนนี้แบบเรามองเห็นมันเป็นโลกเรียบใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวมันดูไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะลองปรับแบบ เอ่อให้มันเห็นสักเท่าไหร่ดีวะเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่หว่าเดี๋ยวเราจะเห็นสักประมาณแบบห้า chunk แล้วกันอ่าก็คือแบบว่าเราอยู่ท่ามกลางแบบว่าหิมะอะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคก้อนนี้เราก็จะมาเจอฐานลับอยู่ตรงนี้นะครับโอเคเขาบอกว่าให้เอาอ่ารองเท้าบูทออกจากอ่าจุดเกราะนี้นะครับผมเพื่อแบบเปิดฐานลับนี้นะครับก็ปุ๊บออกมาฮะเอ้ยตัวไหลฮะตัวมันไหลลงไปเฉยเลยนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าให้โยนนะครับผมรองเท้าไว้ตรงนี้นะครับก็โยนไปแล้วกันนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีทางเปิดแล้วครับผมก็ลงมาอุ้ยปิดเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้โอเคผมซึ่งตอนนี้ลงมามันก็มืดนะครับซึ่งเราก็ต้องเปิดไฟครับผมนี่เปิดตรงนี้นะครับปึ๊บอ่าไฟก็ค่อยๆติดนะครับผมก็นี่มันก็สังเกตว่าจะมีบล็อกใหม่นะครับเอ้ยโอเคนี่ฮะ ก็จะเป็นบล็อกใหม่มาสร้างด้วยนะครับผมก็อันนี้มีห้องลับไหมฮะอ่าไม่มีนะครับผมก็จะเป็นอ่าโล่งๆอย่างนี้นะครับอ่าอุ้ย เป็นการไปเปลี่ยนรูปให้เขาเฉยเลยนะครับผมก็อันนี้เป็นโซนแบบตู้หนังสืออะไรอย่างนี้นะอ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับมีโต๊ะกินข้าวนะครับผม ก็ตรงนี้จะมีพรมนะฮะแล้วก็เตียงนอนนะครับสองสีเลยนะครับใครชอบสีฟ้าก็นอนตรงนี้แล้วกันใครชอบสีชมพูก็ตรงนี้นะครับแล้วนี้ก็จะเป็นแบบว่าเตาเผาตู้เย็นอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่เป็นเหมือนโต๊ะเนาะแล้วก็เป็นตู้นะครับผมอาจจะเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรก็ได้นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเท้าทำเป็นเหมือนโคมไฟด้วยนะครับผมอันนี้ห้องน้ำนะฮะไหนมาดูห้องน้ำซินี่มีอ่างอาบน้ำนะครับผมเอ้ยทำไมไม่มีน้ำอ่ะเอ้ยไม่ใช่อ่างอาบน้ำเขาเรียกว่าเป็นเอ้ยหรือว่าถูกแล้วว่าเออนั่นแหละนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นชักโครกนะครับผมเอาไว้ นั่งเอาไว้นั่งทำธุระของเรานะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนอ่าเป็นกระจกนะไว้ล้างหน้านะครับผมซึ่งจริงๆตรงนี้นี่ใส่น้ำน่าจะแบบดูเนียนกว่านี้นะไหนใส่ดูดิมันใส่ได้นะใส่น้ำซะหน่อยแล้วกันชืบชืบอ่านี่ครับผมก็ให้มันอารมณ์เหมือนแบบเออเนี่ยอาบน้ำจริงๆนะอะไรเงี้ยเห็นนะปึ๊บถ้าเราถ้าเราถ้าเราหมอบตัวลงไปนอนได้นี่ก็จะแบบค่อนข้างจะได้ feel เลยนะครับผมก็ใช้เป็นพื้นนี้ตกแต่งด้วยเนาะก็โอเคสำหรับห้องน้ำเป็นประมาณนี้นะครับเฮ้ยไม่มีปิดไฟห้องน้ำหรออะไรเงี้ยถ้าปิดก็คือปิดน่าจะปิดหมดเลยนะครับอ่ะลองปิดดูปึ๊บปึ๊บอ่านี่ครับผมก็ดับฮะดับมืดสนิทเลยครับผมเปิดฮะจังหวะนี้มันมืดเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผยไปพังนะครับโอเคเปิดปึ๊บอ่าโอเคครับผมสว่างขึ้นเยอะเลยนะโอเคพอเราจะขึ้นเราก็ยังไงดีอ่าปิดไฟไหมแล้วก็เปิดด้านบนนะเปิดไหมนะ ปึ๊บ เฮ้ย มันไม่เปิดอ่ะคุณผู้ชม งานเข้าละเฮ้ยจุ๊บ ทำยังไงให้มันเปิดฮะเนี่ยเอ้ยมันไม่เปิดอ่ะโอเคผมลองทุบออกก่อนนะอ่าปึ๊บอ่าเป็นบล็อกอันนี้วางไว้เหมือนเดิมนะครับเอ่อถ้าเราจะเปิดไงเอ้ยอันนี้กลับมาละโอเคไหนลองเอาใหม่สิชึบมันเปิดใช่ไหม อ๋อหรือว่าจริงๆเรายังไม่ควรโยนอันนั้นวะแบบพออย่างงี้มันมันเปิดคือเมื่อกี้อะพอเราโยนปุ๊บมันเป็นการปิดนะครับแสดงว่าถ้าเราจะปิดเนี่ยเราค่อยขึ้นมาโยนอันนี้ใหม่เนาะชึบพอเราโยนปุ๊บเนี่ยก็อันนี้จะปิดนะครับแล้วก็มีตัวใหม่ลงมาปะ เฮ้ยปุ๊บอ่านี่มีตัวใหม่มานะครับแล้วก็เออเออผมอยากรู้ข้างใต้นี้นะครับมันมีความลับยังไงโอ้ลงมาปุ๊บนะฮะเราจะมีแบบว่าการไหลไปอย่างนี้นะครับแล้วก็โดนดูดฟืบขึ้นมานะครับอ้าวละพอโดนดูดขึ้นมาแล้วไงต่อนะครับก็จะผ่านอ่าเส้นได้นี้เหรอชึบ ปึ๊บแล้วก็ตกลงมาอ๋อมันก็จะวนประมาณนี้เนาะโอเคซึ่งทีนี้ผมจะออกนะครับเพราะฉะนั้นอ่าเราจะยังไงดีมาตรงนี้นะครับโอเคเราจะออกมาอย่างนี้ครับผมอ่า นี่ก็จะเป็น map แรกนะครับผมที่เราพามาดูนะฮะเดี๋ยวไปดู map ต่อไปกันเลยครับผมอ่าโอเคครับผมมา map ที่สองนะครับผมก็เออเขาบอกว่าให้มายืนตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็วาง redstone torch ไว้ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวผมขอปรับ render distance แป๊บนึงตอนแรกผมปรับไว้น้อยใช่ไหมโอเคโอเคขึ้นแล้วฮะก็วาง redstone torch ตรงนี้เหรอชื้อปุ๊บอ่าก็จะลงมานะครับผมแล้วก็ถ้าจะขึ้นก็กดอันนี้ใช่ไหมปุ๊บอ่าเฮ้ยเขาใช้ระบบแบบ slime เด้งนะครับค่อนข้างเก๋เลยทีเดียวเชียวอ่ะวางไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคเฮ้ย redstone torch ผมมันอยู่ข้างบนโอเคช่างมัน ก็ขึ้นได้นี่หว่าใช่ไหมปุ๊บปุ๊บอ่าโอเคเพราะฉะนั้นก็ช่างมันเถอะครับผม ปุ๊บโอเคมาลงมาที่ฐานนะครับผมมีอะไรมั่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างแรกเราก็เจอแบบว่าเป็นมุมแบบว่ามีกล่อง craft นะครับผมอ่าเตาเผาแล้วก็พวกเก็บอุปกรณ์เก็บของนะครับฝั่งนี้อันนี้จะเป็นเตียงนอนนะครับผมอันนี้เป็นโซนแบบว่าโต๊ะนะครับโต๊ะทำงานซึ่งเฮ้ยเราอาจจะเติมแบบไอ้นี่ไปก็ได้เนี่ยแบบเออเป็น pressure plate นะครับแบบว่าอ่าแบบเป็นเหมือนคีย์บอร์ดอย่างงี้ป่ะเฮ้ยคีย์บอร์ดเป็นเหล็กหรืออะไรจะเหมาะกันวะปุ๊บอ่านี่เป็นเมาส์นะครับส่วนอันนี้อ่าเป็นจอคอมนะครับผมแล้วก็จะใส่เป็นอ่าปุ๊บอ่าเป็นหน้าจอคอมผมผมพยายามทำให้เป็นหน้าจอคอมนะครับแต่มันก็คงได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคซึ่งมันมียังไงมั่งนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นวงจรแตงโมนะครับผมซึ่งพอแตงโมโตปุ๊บ มันจะเป็นยังไงวะมาเดี๋ยวเรามาลอง test กันดีกว่านะครับผมอ่าอ่ะเราจะบุกเข้าไปอย่างนี้เลยชึบชึบโอเค แตงโมพอมันออกปุ๊บเมลอนนะครับโอเคมาลองดูดิปุ๊บพอมันโตปุ๊บอ่ามันก็จะดันนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะปุ๊บเฮ้ยฟ้าผ่าเฉยอะไรครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมก่อนนะฮะปึ๊บ โอเคกระจกเฮ้ยฟ้าผ่าเฉยเลยนอนได้ปะเนี่ยโอเคเรานอนดีกว่านะครับเพื่อให้แบบว่าฝนหยุดตกนะครับผมปึ๊บเอาล่ะข้างนอกเป็นไงมั่งวะเนี่ยอยู่ๆก็ฟ้าผ่าเฉยเลยขอไปดูหน่อย ปึ๊บ เฮ้ยอ๋อโอเคหายแล้วเนาะ <laughs> อยู่ๆก็ฟ้าผ่านะครับอ่า redstone torch ชึบโอเคกลับลงไปฮะปึ๊บโอเคมามีอะไรต่อครับผมปึ๊บมีวงจรตรงนี้นะครับส่วนตรง นี้นะครับผมเขาบอกว่าให้กระโดดกระโดดตรงนี้เพื่อเปิดนะครับแล้วก็แล้วก็แบบเหมือนแบบปลูกปลูกคืนอ่ะเพื่อปิดประตูไหนลองกระโดดทับดิชึบปึ๊บอ่าก็จะมีกล่องลับโผล่มานะครับผมก็จะมีดาบเพชร diamond นะครับแล้วก็ diamond pickaxe นะครับแล้วก็มีเพชรสิบสามอันแอปเปิลทองด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าจะปิดก็ให้แบบพรวนดินคืนเหรอมีอุปกรณ์ไหมอ่ะ เอาไม่มีอุปกรณ์ด้วยโอเคเดี๋ยวผมเสกมาก็ได้อ่าโอเคเป็นที่พรวนดินนะครับพรวนไปชึบอ่ามันก็จะปิดนี่เองนะครับ ปึ๊บแล้วก็ปลูกคืนอย่างนี้นะครับพอเราทุบออกปุ๊บอ่ามันก็จะเปิดซึ่งตรงนี้ก็มีชุดเกราะเพชรด้วยนะครับผมอ่าก็สามารถแบบว่าเอามาใช้ได้เลยเนาะปึ๊บปึ๊บอ่าดอยครับผมดอยปึ๊บปึ๊บออกมาฮะปึ๊บอ่าใส่เลยแล้วกันนะครับเพื่อความเท่เอาละพอได้ของที่ต้องการปุ๊บก็ปิดใช่ไหมก็ปึ๊บพรวนดินครับผมระบบค่อนข้างจะเจ๋งเลยนะผมว่านะครับผมตอนนี้ก็จะมีแบบว่าในนาฬิกาบอกเวลานะครับซึ่งตรงนี้วงจรมันเป็นยังไงกันบ้างนะขอดูหน่อยนะครับผมฟืบอ่าตรงนี้อ่ามีอันนี้ซ่อนอยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บสองวงจรเอ้ยแต่มันไม่ได้เยอะอย่างที่คิดเพราะว่าวงจรมันน่าจะนี่เป็นเป็นแบบที่เด่นๆเลยจะเป็นตรงประตูนี้นะครับผมแบบมีระบบเด้งขึ้นมาเนาะระบบลงไปนะครับอ่าก็จะเป็นแบบว่าฐานลับใต้ดินอะไรอย่างนี้นะฮะค่อนข้างจะเจ๋งเลยนะโอเคเดี๋ยวไปดู map ต่อไปดีกว่าครับผมเอาละฮะก็ตอนนี้อยู่ใน map ที่สามนะครับผมซึ่งอันนี้นะเขาบอกว่าให้เราไปยืนอยู่ตรงอ่า sugar cane นะครับแบบยืนนิ่งใช่ไหมในโหมด Survival นะครับก็จริงๆผมรู้สึกว่าบล็อกเนี่ยมันควรต้องปิดอยู่นะครับผมแล้วพอเราไปยืนเนี่ยมันก็จะเปิดใช่ไหมแต่อันนี้ <laughs> ผมไม่รู้ทำไมมันเปิดอยู่นะครับอ่ะจริงๆมันควรต้องปิดเงี้ยแล้วพอเรามายืนมันก็จะเปิดนะครับผม อ่ะมันควรต้องเป็นอย่างนี้แหละนะครับแต่ผมไม่แน่ใจทำไมเป็นงั้นนะครับก็เอ่อพอลงมานะครับผมเราเจอแบบว่าเป็นแบบ sugar cane เนาะปลูก sugar cane ปลูกเอ่อต้นไผ่นะครับผมซึ่งก็เปิดปุ๊บเอาของตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะผมจะเป็นฟักทองกับแตงโมนะเปิดตรงนี้อ่าเฮ้ยทำไมมันมีจิ้งจอกตรงนี้ด้วยอ่ะมีจิ้งจอกนะครับแล้วก็มีแบบเป็นฟาร์มไก่นะครับผมซึ่งจิ้งจอกนี่ผมไม่แน่ใจมายังไงนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอ่าประตูนะครับซึ่งจะเป็นทางลงผมปึ๊บอ่าดูดลงมาอย่างนี้นะครับอ่านะครับผมนี่ก็จะเป็นเตียงนอนครับผมมีอ่าล็อกตอนตกแต่งนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นโซน enchant ได้นะครับนี่มี anvil มีอะไรนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเหมือนมันเก็บของใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ขึ้นนะผมนี่ปึ๊บก็จะเป็นแบบไอการดูดขึ้นดูดลงเนี่ยนะครับผม ก็ค่อนข้างจะเจ๋งเลยครับผมระบบนี้นะฮะผมยังไม่ยังไม่ค่อยเห็นใครแบบใช้ทำในบ้านลับนี้เหมือนกันนะก็ค่อนข้างเจ๋งเลยครับผมแล้วก็จะมีเนี่ยปึ๊บ ของคือใช้ตกแต่งนะครับผมนี่อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยเผาเหรอไหนผมลองดูดิผมไม่แน่ใจนะแต่แบบเห็นมันเป็นรูปเหมือนเตาเผาไงเราจะใส่ของที่อยากเผาลงไปในกล่องได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองแบบแร่แร่เหล็กละกันใส่เข้าไปได้เปล่าปึ๊บอ่าใส่เข้าไปปุ๊บก็เหมือนจะไปเผาหรือเปล่านะอ่าไอแร่เหล็กเนี่ยมันถูกส่งลงมาตรงนี้จริงนะครับแต่ว่ามันไม่มีเชื้อเพลิงที่จะเผานะครับผมก็มาใส่ของที่เผาลงมาใช่ไหมแล้วจริงๆตรงนี้มันก็ต้องมีถ่านด้วยเดเออหรือว่าเราต้องใส่ถ่านวะ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าลองใส่เข้าไปดูดิปึ๊บมันจะลงมาเผาให้หรือเปล่านะน่าจะต้องมายัดเองตรงนี้นะผมว่าปึ๊บอ่าอันนี้มันก็จะเผาให้นะครับแล้วก็จะมาลงกล่องนี้นั่นเองเนาะมาเอ้ยทางนี้มันลงนี่หว่าเราต้องไปขึ้นทางนู้นนะผมก็ฟืบอ่าขึ้นมานะครับปึ๊บอ่าก็จะมาเจอตรงนี้ซึ่งผมสงสัยกับจิ้งจอกนี้มากเลยนะฮะทำไมทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วมันคาบดาบไว้ด้วยเหรอเดี๋ยวคาบดาบเฉยอะไรกันวะเนี่ยแสดงว่าเจ้าของมันตั้งใจเนี่ยเพราะเพราะว่ามันมีชื่อด้วยนะครับเนี่ยเอาเอาออกไปแล้วออกไปแล้วอันนี้กดปุ๊บก็ปิดใช่ไหมอุ้ยเฮ้ยน้องโดนทับน้องโดนทับโอ้แต่ประตูนี้ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับแต่ ทำไมน้องคาบดาบอยู่วะผมไม่เข้าใจ นะฮะคาบดาบเฉยเลยไอ้เต้าเอองงนะครับโอเคฮะก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับส่วน map เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้สาม map เลยนะครับก็ถ้าใครอยากลองมาเล่นก็สามารถไปโหลดเล่นได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ